ระบบอัจฉริยะ ตอนที่ 75 ซีฮันที่ตกเป็นประเด็นสังคมอยู่ในตอนนี้ไม่ได้รู้ข่าวสารบ้านเมืองเลยเขายังคงปกติดีพร้อมกับเดิมตรงไปหาเพื่อนๆที่อยู่ด้านในอย่างอารมณ์ดี วันนี้เขาไม่อยู่ทั้งวันไม่รู้จะเป็นยังไงบ้าง พอคิดถึงความสามารถของเพื่อนๆที่เห็นตั้งแต่เริ่มรู้จักกันจนกระทั่งตอนนี้พัฒนาขึ้นมากก็ไม่ได้น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นักอย่างน้อยก็วางใจให้คิดท่าเต้นกันเองได้นั่นแหละ แค่คิดถึงหวังเอิญและหลงจีที่เต้นเก่งที่สุดในรุ่นก็ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรแล้วซีฮันมีความคิดนี้อยู่ในหัวไม่ได้รู้เลยว่าหากเพื่อนคนใดก็ตามได้ยินคำพูดนั้นต้องอดแย้งขึ้นมาไม่ได้แน่ๆพูดชื่อทุกคนยกเว้นตัวเอง บอกว่าหวังเอิญและหลงจีเต้นเก่งที่สุดในรุ่นแต่ไม่ได้ดูเลยว่าคนที่อยู่ห่างจากทั้งคู่อยู่ขั้นหนึ่งก็คือตัวเขาเองนั่นแหละ ซีฮันเดินไปถึงหน้าห้องซ้อมใหญ่ซึ่งเป็นสถานที่ที่เขาจากมาเมื่อเช้านี้ ยังไม่ทันได้เดินเข้าไปเสียงโหวกเวกโวยวายจากด้านในก็ดังออกมาถึงข้างนอกแล้ว ซีฮันเปิดประตูก่อนจะชะเง้อหน้าเข้าไปมองเมื่อทุกคนได้ยินเสียงนั้นก็อดหันไปมองไม่ได้จริงๆก็ไม่แปลกหรอกที่จะมีคนเข้าออกห้องนี้บางคนอาจจะออกไปพัก หรือเข้าห้องน้ำ แต่เพราะความรู้สึกบางอย่างทำให้พวกเขารู้ว่าคนมาใหม่ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นซีฮันที่หายหน้าหายตาไปตั้งแต่เมื่อเช้าต่างหาก อาจจะเพราะกลิ่นหรือบรรยากาศรอบตัวบางอย่างของหมอนั่นด้วยแหละ ซีฮันที่รู้สึกได้ถึงสายตาที่มองมาได้แต่มองตอบกลับไปนิ่งๆตอนนี้เขาเหมือนแกะดำตัวจริงไม่เพียงชุดของเขาจะเป็นชุดไพรเวทแตกต่างจากคนอื่นที่เป็นยูนิฟอร์มสำหรับซ้อมของรายการ เขาที่ใส่เพียงฮู้ดสีดำเข้าชุดกับหน้าที่ชะเง้อเข้าไปเรียกสายตาทุกคนได้เป็นอย่างดีหวังเอิญเดินไปหาซีฮันก่อนจะลากร่างที่เกาะติดประตูให้เข้ามาในห้อง ตั้งแต่เช้าจะว่าหวังเอิญเป็นคนที่ลำบากที่สุดเลยก็ว่าได้ไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องรับภาระคิดท่าเต้นหนักกว่าคนอื่นแต่เพราะทุกคนที่เจอหน้าเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนคลาสใดหรือแม้กระทั่งพิธีกรและคณะกรรมการ ต่างก็พากันมากระซิบกระซาบถามหาซีฮันไม่หยุด ซึ่งแน่นอนว่าหวังเอิญไม่รู้ซีฮันถูกป๋อเหวินลากไปตั้งแต่เช้าไม่พูดไม่จาได้แต่ต้องเก็บความสงสัยเอาไว้ก่อนแล้วค่อยถามตอนเจ้าตัวกลับมา ซีฮันถูกดันให้นั่งกับพื้นนิ่งๆพร้อมกับรูมเมทของเขาที่กอดอกมองอยู่ตรงหน้า ความทรมานกับการต้องตอบคำถามของคนเป็น10คนต้องได้รับคำตอบตอนนี้ ไม่รู้ทำไมทุกคนต้องเลือกที่จะถามเขาทั้งที่หลงจีหรือไม่ก็จงหลี่เองก็สนิทกับซีฮันเช่นกัน ทุกคนนึกว่าซีฮันจะบอกอะไรเขาไว้ก่อนออกไปแต่ไม่เลยป๋อเหวินเข้ามาลากไปทั้งแบบนั้นก่อนหน้าไม่ได้มีบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยสักนิด ทีนี้จะบอกได้หรือยังว่าไปไหนมาทั้งวันทิ้งให้พวกฉันคิดท่ากันเองไม่มีคนคอยสแกนเนี่ย ไม่มีผมทุกคนก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับซีฮันว่าออกไปหน้านิ่งๆยังไม่ได้ตอบคำถามแรกของหวังเอิญ เขาค่อนข้างมั่นใจในความสามารถของทุกคนพอสมควรเชื่อว่าหวังเอิญก็แค่บ่นไปแบบนั้นเองวันนี้ต้องออกมาดีแน่ๆสายตาคาดคั้นของหวังเอิญทำให้เขาต้องจำใจบอกออกไป ไปทำธุระมาครับ ผมมีรายการที่ติดต่อให้ไปออกตั้งแต่ก่อนเข้ามาเป็นเด็กฝึก รายการอะไรงั้นเหรอเพื่อนคนหนึ่งรีบถามต่อทันทีไม่รอให้ขาดตอน เกี่ยวกับแสดงความสามารถอะไรทำนองนั้นแหละครับไม่มีอะไรมากหวังเอินหรี่ตามองซีฮันเล็กน้อยนี่มันยิ่งทำให้ข้อสงสัยของเขาชัดเจนขึ้น ทั้งตอนที่ไลฟ์กินอาหารจากสปอนเซอร์ครั้งนั้นรวมถึงที่แฟนคลับบางคนท่าทางเหมือนรู้จักซีฮันอยู่ก่อนแล้ว เขาสงสัยมาโดยตลอดคิดว่าหมอนี่ก็ต้องเคยทำอะไรมาก่อนออกรายการแน่ๆแต่ซีฮันไม่เคยเล่าอะไรภายนอกให้เขาฟังเลยรู้เพียงอย่างเดียวคือเขาเป็นเจ้าของเพลงแด่เธอที่รักแค่นั้นจะแค่นั้นจริงๆงั้นเหรอ หวังเอินมองหน้าซีฮันก่อนจะถอนหายใจออกมาเบาๆและปล่อยผ่านไป ได้แต่ใจจดใจจ่อรอวันที่จะได้กลับมาใช้มือถืออีกครั้งเผื่อจะได้รู้อะไรเกี่ยวกับหมอนี่เพิ่มขึ้นบ้าง ถึงอย่างนั้นก็ขอให้ได้อ่านข่าวหลังเดบิวต์ก็แล้วกันขืนได้อ่านเพราะตกรอบไม่รู้จะคุ้มกันไหม เอาเถอะ มาเรื่องสำคัญกันดีกว่าซีฮันพยักหน้ารับเขารู้ได้ทันทีว่าหวังเอินหมายถึงอะไรคงไม่พ้นท่าเต้นที่พวกเขาคิดกันวันนี้หรอก แสดงให้ดูหน่อยสิครับสำหรับจินตนาการกับความสร้างสรรค์เขาไม่ขัดอยู่แล้วเพราะยังไงซีฮันก็ไม่ได้เก่งเรื่องนั้นแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดเช่นการจัดลำดับร่างกายผิดหรือเต้นติดขัดตรงไหนจะได้ช่วยกันแก้ได้ตรงจุด เหมือนกับก่อนหน้านี้ที่เขาทำมาโดยตลอด ตอนนี้พวกเขายังอยู่ในขั้นตอนการช่วยกันคิดเพราะฉะนั้นจึงยังไม่ได้ confirm ท่าเต้นที่แน่นอนคนที่รู้และจำท่าได้ทั้งหมดเองก็มีไม่กี่คนหวังเอินกับหลงจีคือสองคนที่ยืนยันในตอนนี้ ถ้าจะให้ซีฮันจับข้อผิดพลาดของพวกเขาพร้อมกันทั้ง 49 คนนั่นคงเหนือมนุษย์เกินไปหน่อยครั้งนี้คนที่เต้นให้ซีฮันเช็คจึงมีแต่หวังเอินกับหลงจีจริงๆถือเป็นการเกลาท่าเต้นให้เฉียบและสมบูรณ์ขึ้นเท่านั้น ทั้งสองคนได้ชื่อว่าเป็นคนเต้นเก่งของรายการจังหวะและการขยับตัวของทั้งสองคนเรียกได้ว่าไม่มีติดขัดเลยพร้อมเพรียงกันค่อนข้างมาก ไม่ได้มีจุดที่ผิดพลาดเยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว กระทั่งจบไปส่วนหนึ่งดูเหมือนทั้งวันจะคิดกันได้ประมาณนี้ถือว่าดีมากซีฮันพยักหน้ารับน้อยๆแล้วทำไมทุกคนต้องทำท่าทีเหมือนกำลังรอคะแนนความประพฤติจากอาจารย์แบบนั้นด้วยล่ะ ซีฮันได้แต่เสสายตาหลบพร้อมกับลุกขึ้นไปช่วยแก้ท่าทางที่ยังแปลกๆของเพื่อนทั้งสองคนให้โดยการเต้นให้ดูใหม่อีกครั้งพร้อมกับบอกข้อคิดเห็นของตัวเอง ถ้าตรงนี้ออกแรงเพิ่มอีกนิดจะทำให้ล็อกท่าได้ดีกว่าเดิมนะครับว่าแล้วท่าทางที่เฉียบคมก็ปรากฏขึ้นในสายตาของทุกคนความลื่นไหลทำได้ดีไม่เหมือนคนที่เพิ่งเต้นครั้งแรกเลยสักนิด จงหลี่ที่ยืนมองอยู่ยกมือขึ้นตบหน้าผากตัวเองแรงๆพวกเขาคิดกันมาทั้งวันแต่ซีฮันแค่ดูครั้งเดียวก็สามารถจำท่าพวกนั้นได้ทั้งหมดแล้ว แถมยังช่วยหวังเอินและหลงจีได้เยอะอีกต่างหาก ดีที่ทักษะของทั้งสองคนเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆตลอด1 เดือนที่ผ่านมาทำให้สามารถทำตามคำแนะนำของซีฮันได้ง่ายๆยิ่งได้รับการอธิบายอย่างดีของอีกทำให้ลายการเต้นของพวกเขาพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง อีก 2-3 จุดบกพร่องถูกแนะนำโดยซีฮันจนกระทั่งทุกท่าเต้นของทั้งสองคนลื่นขึ้นก็เป็นที่น่าพอใจแล้วประจวบเหมาะกับได้เวลาพักผ่อนของพวกเขาทุกคนพอดี ถึงได้แยกย้ายกันไปทางใครทางมันซีฮันเดินกับเพื่อนกลุ่มเดิมออกมาจากห้องฝึกซ้อม แล้วจะนอนเลยหรือทำอะไรก่อนไหมหวังเอินเอ่ยถามซีฮันหลังจากเดินถึงทางแยกระหว่างห้องนอนและโถงอื่นๆว่าจะไปหาอะไรกินก่อนครับยังไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวันตอนเช้าดีที่ซีฮันได้กินข้าวไปก่อนหลังจากถึงมหาวิทยาลัยตอนประมาณ 10 โมงกว่าก็ยังเป็นเวลาสายๆไม่ใช่เวลากินข้าวเที่ยง ไม่ได้คิดถึงเรื่องกินเลยด้วยตอนนั้น แถมพอไปถึงสตูดิโอที่ถ่ายทำก็ดันเกือบตรงเวลาพอดิบพอดีได้แต่กินของว่างที่ทีมงานเอามาให้เล็กน้อยเท่านั้น ยิ่งเขาต้องถ่ายแสดงความสามารถยาวนานหลายชั่วโมงไม่รู้หรอกว่าตัดออกอากาศจะเหลือกี่นาทีแต่เขาถ่ายมันนานมากจริงๆวันนี้ทั้งวันใช้สมองเยอะเสียจนซีฮันหิวจนไส้จะกิ่ว ดีที่ตอนเช้ากินไปเยอะร่างกายจึงไม่ได้ขาดสารอาหารหรืออะไรทำนองนั้นถึงจะหิวแต่เพราะร่างกายมีสารอาหารเพียงพอจึงไม่ได้ตาลายหรือมึนหัวยังดีที่เขาไม่ได้ทรมานกับการอดอาหารแม้ว่าตัวเองจะเป็นคนกินเยอะแค่ไหนก็ตาม ทั้งวันนั่นนะหลงจีถามออกมาเสียงเหินอย่างตกใจเขาเองก็เป็นคอสายกินถ้าต้องอดกินของอร่อยนานขนาดนั้นคงไม่ไหวแน่ๆครับวันนี้ยุ่งๆทั้งวันหน้าซีฮันกล่าวออกมานิ่งๆ เมื่อทุกคนเห็นว่าเพื่อนของตนเองไม่ได้มีท่าทีทรมานจึงคลายกังวลไปได้นิดหน่อย ซีฮันเดินไปที่โรงอาหารของค่ายทันทีถึงจะบอกว่ามีอาหารบริการตลอดทั้งวันจะกินหรือไม่กินตอนไหนก็ได้แต่นั่นไม่ได้หมายถึงเวลาดึกดื่นแบบนี้ ใช่ว่าจะไม่มีอะไรกินเลยสัทีเดียวแต่ส่วนมากก็เป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปเอาไว้ให้แก้หิวยามดึกเท่านั้น ยิ่งป๋อเหวินกังวลเรื่องสุขภาพของเด็กฝึกไม่ว่าจะเป็นอาการจุกก่อนนอนหรือแม้กระทั่งกรดไหลย้อนทำให้ไม่ได้มีอาหารเหลืออยู่เยอะเท่าไหร่ ดูเหมือนวันนี้ป๋อเหวินจะลืมใส่ใจซีฮันไปอย่างหนึ่ง เหลือแต่พวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแล้วนะพอยาไส้ในเหรอทุกสายตาหันไปมองซีฮันพวกเขาต่างก็รู้ดีกันอยู่แล้วว่าซีฮันกินเก่งและกินเยอะแค่ไหน อาหารแค่นี้ไม่พออยู่ท้องแน่นอน ซีฮันเหลือบไปรอบๆก่อนจะมองเข้าไปในครัวตอนนี้ไม่ได้มีแม่ครัวอยู่ในนั้นแล้วจะเหลือก็แค่ตู้เย็นและอุปกรณ์ต่างๆที่วางอย่างเป็นระเบียบ ท่านประธานคงไม่ว่ามั้งครับซีฮันค่อยๆเดินย่องเข้าไปในครัวพร้อมกับพึมพำออกมาเล็กน้อย มันเป็นเหตุสุดวิสัยถ้าผมไม่ทำเดี๋ยวก็ปวดท้องกันพอดีไม่อยากป่วยนะครับ ซีฮันเงยหน้าขึ้นพูดกับกล้องที่ติดอยู่มุมห้องเบาๆก่อนจะเดินย่ำเข้าไปหาเครื่องไม้เครื่องมืออย่างถือวิสาสะ เชื่อว่าป๋อเหวินไม่ถือโทษโกรธกันอยู่แล้วแน่นอนถ้าเทียบกับสุขภาพกระเพาะของซีฮันยังไงก็ต้องยอมแน่นอน เมื่อย่างกรายเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็เริ่มสำรวจวัตถุดิบที่มีในตู้เย็นทันที ดีที่มีของสดเยอะแยะเต็มไปหมดอาจจะของพรุ่งนี้ก็ได้ขอมาแค่นิดหน่อยคงไม่เป็นไรล่ะมั้ง ซีฮันเหลือบมองนาฬิกาที่ข้อมือของตนเองเรือนนี้ป๋อเหวินเอามาให้เขาตั้งแต่เนิ่นๆแล้วหลังจากเก็บมือถือไปหลายคนก็เอานาฬิกาของตัวเองมาใส่เพื่อเอาไว้ดูเวลาหรือไม่ก็พวกอัตราการเต้นของหัวใจและอื่นๆวันต่อมาป๋อเหวินก็เอาแบบเดียวกันมาให้ทันทีตั้งแต่นั้นซีฮันก็ใช้มาโดยตลอด 4 ทุ่ม ก็ว่าจะเดินทางมาถึงไหนจะแก้ท่าเต้นต่างๆอีกจะดึกขนาดนี้ก็ไม่แปลกหรอก ซีฮันยักไหล่อย่างไม่ใส่ใจยังไงกินดึกแค่ไหนก็ไม่มีผลอะไรกับเขาหรอกเมื่อไหร่ที่อาหารลงท้องไปมันก็ย่อยทันทีนั่นแหละ คิดถึงอาหารฝีมือตัวเองอยู่เหมือนกัน ในเมื่อตอนนี้เขาหิวขนาดนี้จะให้ทำอาหารที่ต้องใช้เวลานานก็คงไม่ถูกกว่าจะได้กินมีหวังคงไม่ใช่มื้อดึกจะกลายเป็นมื้อเช้าเสียแทนกินควบทั้งสองมื้อในครั้งเดียวแบบนั้นฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ระหว่างที่ซีฮันกำลังจะเปิดตู้เย็นดูวัตถุดิบภายในก็เหลือบไปเห็นเพื่อนของตนเองที่ยังยืนอยู่หน้าประตูเสียก่อนสีหน้าของทุกคนเต็มไปด้วยหลากหลายความรู้สึก นายจะทำอาหารงั้นเหรอ ครับ ก็ดีแหละจะให้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็น10ห่อคงไม่เหมาะเท่าไหร่โซเดียมเยอะขนาดนั้นได้กินน้ำหมดเป็นลิตรแน่นอนซีฮันพยักหน้าเห็นด้วย เพราะตั้งแต่ที่เขาได้กระเพาะเห็นอันนี้มาไม่เพียงแต่จะกินเยอะขึ้นเท่านั้นแต่ยังรวมถึงลิ้นที่สูงขึ้นด้วยเช่นกันพอมีโอกาสได้กินของอร่อยเยอะๆมันก็แปรเปลี่ยนเป็นการเสพติดไปแล้ว เมื่อก่อนเขาจะกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปทุกวันก็ไม่ได้ทรมานอะไร การไม่มีเงินมันทรมานกว่านั้นมาก ตอนนี้มีของดีให้กินก็กอบโกยเอาไว้ก่อนจะดีกว่า ซีฮันเหลือบตามองสิ่งที่อยู่ในตู้อีกครั้งของสดที่ดูเหมือนเพิ่งถูกเติมเข้ามามีเยอะเสียจนซีฮันไม่ต้องกังวลว่าตนเองกินแล้วเพื่อนจะไม่มีกินพรุ่งนี้เลย ยังไงก็เหลือๆแน่นอน ทั้งหมูเห็ดเป็ดไก่หรือแม้กระทั่งเนื้อวัวและผักต่างๆก็มีทั้งหมดซีฮันเลือกที่จะทำเมนูที่กินง่ายและทำเสร็จเร็วๆไม่ต้องพักแป้งหรือทิ้งข้ามคืนนานๆอย่างแรกที่ต้องทำเลยคือหุงข้าวเน้นให้อิ่มนานๆจะได้ทำกับข้าวอย่างอื่นมากินคู่กัน เจือจางให้พอดีกับรสปากของตนเอง ส่วนเมนูกับข้าวอย่างแรกของซีฮันเขาเลือกที่จะใช้ปลามาทำปลาเก๋าทอดราดกับซอสเปรี้ยวหวานนี่เป็นอีกหนึ่งเมนูของประเทศเขาเป็นอาหารครัวเรือนที่กินกันทั่วไปแต่รสชาติถ้าทำอร่อยก็คือเป็นอาหารที่วิเศษอย่างหนึ่งเลย เมื่อได้มาเมนูหนึ่งแล้วซีฮันกวาดตามองวัตถุดิบอย่างอื่นในตู้ในเมื่อตอนนี้เรามีเนื้อแล้วจะกินผักเพื่อสุขภาพที่ดีขึ้นก็ไม่แย่เท่าไหร่ ซีฮันเลือกที่จะทำผัดผักฟังดูพื้นฐานและธรรมดามากแต่เชื่อว่าถ้าตัวเขาเป็นคนทำมันไม่มีทางธรรมดาแน่นอน อย่างอื่นค่อยว่ากัน ตอนนี้ซีฮันเริ่มล้างข้าวและหุงมันขึ้นมาหม้อใหญ่เอาให้กินอิ่มกันไปเลยหนึ่งหม้อเต็มๆไหนๆก็ทำทั้งทีแล้วทำกินให้อิ่มไปเลยก็ดี ความพิถีพิถันมีผลกับรสชาติอาหารทุกอย่างไม่เว้นแม้กระทั่งตอนหุงข้าวเองก็ด้วยเช่นกันถ้าขัดและทำความสะอาดแรงเกินไปก็มีผลกับรสชาติและสัมผัสระยะเวลาการคนข้าวเองก็ด้วยเช่นกัน ซีฮันตั้งเวลาเสร็จจึงหันมาสนใจกับข้าวของตนเองต่อ เขาตั้งกระทะและน้ำมันเอาไว้ก่อนจะไปจัดการกับปลาและวัตถุดิบอย่างอื่นถ้าไม่ใช่คนที่ชำนาญพอไม่มีทางทำแบบนี้ได้หรอกหากกระทะตั้งไฟเอาไว้นานเกินไปอาจทำให้ไม่หรือแรงเกินพอดีได้ ไหนจะเปลืองไฟอีกถ้าทำไม่เร็วพอ นั่นไม่ได้มีปัญหากับซีฮันแม้ว่านี่จะเป็นการทำครั้งแรกแต่เขาก็จัดการทั้งวัตถุดิบและเครื่องปรุงทุกอย่างได้ชำนาญเสมือนที่บ้านทำขายก็ไม่ปาน ซีฮันทำความสะอาดปลาถอดเกล็ดและเครื่องในเสร็จเรียบร้อยแล้วรวมถึงล้างทั้งผักและเนื้อทุกอย่าง กระทะไฟกลางตอนนี้ร้อนได้ที่พอดีซีฮันนำปลาที่ชุบกับแป้งสาลีพอให้ทั่วตัวลงไป ครั้งแรกเป็นการทอดเพื่อให้เนื้อปลาสุกโดยทั่วกันเขาจะให้ข้างนอกเหลืองทองและข้างในยังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ หลังจากเสร็จขั้นตอนนี้จะเร่งเป็นไฟแรงทันทีเพื่อให้เนื้อข้างนอกกรอบพอใจทุกกระบวนการผ่านไปอย่างรวดเร็วจนเพื่อนที่ยืนเกาะขอบประตูอดกลืนน้ำลายลงคอไม่ได้การที่คนคนหนึ่งจะทำอาหารเป็นไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรอย่างน้อยทุกคนก็คงเคยทำเมนูง่ายๆกินเองที่บ้านบ้างนั่นแหละ แต่ใครจะคิดว่าเมนูง่ายๆของซีฮันจะแตกต่างจากคนอื่นอยู่หน่อยตอนนี้ไม่เหมือนคนทำกินเองแต่เหมือนเชฟที่ทำอาหารให้โรงแรมชื่อดังต่างหาก จากที่ตอนเย็นก็กินข้าวกันมาอิ่มแล้วคิดว่ายังไงกลางคืนก็ไม่มีทางหิวแน่นอน ตอนนี้ดูเหมือนทุกคนพร้อมจะกลืนน้ำลายตัวเองลืมไปว่าตั้งใจจะไม่กินอะไรอีก อย่างน้อยถ้าอาหารจานนั้นเป็นเมนูของซีฮันเขาไม่ปฏิเสธที่จะกินมันเด็ดขาด ซีฮันช้อนปลาที่กรอบพอดีแล้วออกมาก่อนจะวางเอาไว้บนกระดาษซับมัน ตักน้ำมันที่อยู่ในกระทะออกให้เหลือเพียงเล็กน้อยใส่หอมใหญ่ที่หั่นเอาไว้ลงไปก่อนจะผัดให้สุกดูได้จากเนื้อหัวหอมที่เปลี่ยนเป็นสีใส มันจะหวานมากไม่เผ็ดและฉุนเหมือนตอนที่ยังไม่สุกดีถ้าเกิดกินโดนหัวหอมที่ไหนแล้วรู้สึกอยากคายทิ้งนั่นอาจจะเพราะว่าร้านนั้นทำหัวหอมสุกไม่ทั่วกัน หลังจากได้ที่ ซีฮันใส่พริกหวานทั้ง3สีสับปะรดและมะเขือเทศลงไปเขาเตรียมเอาไว้หมดแล้วดีที่ครัวแห่งนี้ทั้งใหญ่และมีทั้งวัตถุดิบรวมถึงอุปกรณ์ครบครัน ซีฮันจึงได้ทำอาหารที่อยากกินในคืนนี้ กระทั่งผัดให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วซีฮันก็ใส่น้ำสต๊อกหมูลงไปนี่เองก็เป็นสิ่งที่มีแช่อยู่ในตู้เช่นกันถ้าไม่มีเขาก็คงไม่เลือกที่จะทำเมนูนี้หรอก ขืนให้ต้มหมูรอน้ำสต๊อกที่ทำเองมีหวังคงได้กินพรุ่งนี้เช้าจริงๆนั่นแหละซีฮันเริ่มปรุงรสแบบที่ตัวเองชอบโดยการใส่ซอสมะเขือเทศซีอิ๊วขาวเกลือและน้ำตาลลงไป ครั้งนี้เขาผัดมันให้เข้ากันกลิ่นหอมลอยฟุ้งทั่วทั้งครัวจมูกของแต่ละคนขยับฟุดฟิตฟิตอย่างไม่สามารถควบคุมได้ ขั้นตอนสุดท้ายซีฮันละลายแป้งมันกับน้ำเพียงเล็กน้อยก่อนจะใส่ลงไปและผัดจนแป้งสุกใสและมีลักษณะข้น นี่เป็นการทำให้น้ำซอสของเขาหนืดขึ้น ซีฮันปิดไฟเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาราดซอสที่เพิ่งทำเสร็จลงไปบนปลาทันทีไม่กลัวว่าทิ้งเอาไว้แล้วจะทำให้มันแฉะและหายกรอบเพราะอีกไม่นานเมนูที่สองก็คงเสร็จตามๆกันไป เพียงแค่หั่นผักและผัดปรุงกับเครื่องปรุงตามรสปากตัวเองเท่านั้น กับข้าวจานใหญ่2จาน และข้าวหนึ่งหม้อเสร็จพร้อมๆกันซีฮันหยิบพวกมันไปวางบนโต๊ะด้านนอกที่ยังว่างอยู่ กลิ่นหอมพวกนั้นทำเอาน้ำย่อยในท้องของแต่ละคนเริ่มทรยศเจ้านายมันเคลื่อนตัวเองส่งเสียงร้องไม่พอใจกันยกใหญ่ ซีฮันที่แต่เดิมก็มีประสาทสัมผัสดีอยู่แล้วแน่นอนเขาได้ยินเสียงท้องร้องตั้งแต่ยังทำปลาไม่เสร็จเสียด้วยซ้ำ เขาทำเผื่อเอาไว้ให้แน่นอน กินด้วยกันไหมครับทุกคนเอ่ยถามออกไปพอเป็นพิธีเพราะจากเสียงท้องเมื่อครู่ก็พอจะรู้คำตอบของทุกคนโดยไม่ต้องรอเสียด้วยซ้ำเพื่อนของเขาพยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงไม่เว้นแม้กระทั่งหวังเอิญที่ค่อนข้างจะกินอย่างมีสติก็ด้วยเช่นกัน เขาเลือกที่จะกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพอยู่เสมอตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว ครั้งนี้ไม่เพียงตะบะแต่กินดึกกินดื่นแต่ยังเป็นของทอดอีกต่างหากดีที่หลังจากมาเป็นเด็กฝึกที่นี่เขาก็เริ่มหายจากอาการกังวลเกินเหตุนี้ไปบ้าง เพราะต้องซ้อมเหนื่อยทุกวันพลังงานก็ต้องใช้เยอะกว่าตอนอยู่ข้างนอกระบบเผาผลาญดีขึ้นร่างกายก็ต้องการอาหารที่เยอะกว่าเดิมครั้งนี้เขาจึงไม่สนอะไรอีกต่อไป พากันมุ่งหน้าเข้าครัวไปหยิบจานของใครของมันมาใจดียกหม้อหุงข้าวออกไปให้ซีฮันด้วย เมื่อทุกคนแจกจ่ายข้าวสวยร้อนเสร็จกลิ่นหอมของข้าวสดใหม่เรียกน้ำลายได้ไม่หยอกเลยทีเดียว ไม่ต้องรอให้ใครเปิดเพราะพวกเขาพร้อมใจกันจับตะเกียบของตนเองอย่างรวดเร็วแค่ข้าวสวยคำแรกถูกส่งเข้าปากเสียงครวญครางก็ดังขึ้นเบาๆไม่รู้ว่าเป็นเพราะอร่อยหรือรู้สึกดีจากความอุ่นร้อนของข้าวนั่นกันแน่ เครื่องปรับอากาศของที่นี่ยังคงหนาวทุกวันอย่างกับว่าโลกนี้มีฤดูกาลเดียวยังไงอย่างนั้น ซีฮันที่หิวจากการกินข้าวมื้อเดียวตลอดทั้งวันทำให้ครั้งนี้เขาไม่พิริพิไรอีกต่อไปตักปลาที่ตนเองทำขึ้นมาวางไว้บนจานทันที ไม่นานก็ตักทั้งข้าวและปลาเข้าปากคำโตไม่ให้หกหรือเลอะขอบปากแม้แต่น้อยอาการของเขาไม่ค่อยแตกต่างไปจากเดิมเท่าไหร่นักเพราะก็กินฝีมือตัวเองบ่อยแล้วจะมีก็แต่เพื่อนๆของเขานี่แหละตั้งแต่มานั่งยังไม่มีคนหยุดมือเลยด้วยซ้ำหลงอีที่ปกติจะดุเวลาน้อยชายตัวเองกินเร็วเกินไปวันนี้ไม่สนใจภาพนั้นเลยสักนิด ปล่อยให้กินตามอัธยาศัยเขาจะสนใจแค่อาหารของตัวเองเท่านั้นจะสำลักตายก็เชิญ หลงจีกินค่อนข้างเร็วในครั้งนี้แต่ก็ไม่ได้เท่าคราวก่อนๆเพราะอยากให้อาหารของซีฮันอยู่ในปากตนเองได้นานกว่าปกติ แม้กระทั่งหวังเอิญที่ไม่อยากยอมรับฝีมือซีฮันยังก้มหน้าก้มตากินเอากินเอาไม่มีแม้คำพูดหรือคำชมอะไรหลุดออกมาจากปากพวกเขา ทั้งที่ในหัวกำลังตะโกนร้องสุดใจเอ่ยชมไม่หยุดหย่อน ให้เลือกระหว่างเอ่ยชมออกไปกับการกินก่อนแล้วค่อยว่ากันทีหลังทุกคนพร้อมใจกันเลือกข้อ2โดยเร็ว คำชมค่อยว่ากันตอนนี้ห่วงกินไว้ก่อนเดี๋ยวกินไม่ทันเจ้าพวกนี้ขึ้นมาละเสียดายแย่ ซีฮันกินข้าวไปเยอะมากแน่นอนว่าอิ่มไม่ทิ้งคราบความหิวก่อนหน้าให้เห็นเลยแม้แต่น้อย ทั้งข้าวและปลาหรือแม้กระทั่งผัดผักของซีฮันหมดเกลี้ยงแทบไม่ต้องล้างจานถ้าไม่ได้หลงอีห้ามไว้น้องชายฝาแฝดคงหาเรื่องทำความสะอาดให้แล้วนั่นแหละ ปกติคนไม่ค่อยจะกินผักที่ราดมากับซอสเปรี้ยวหวานแต่ครั้งนี้แม้แต่มะเขือเทศที่คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบยังไม่เหลือให้เห็นแม้แต่เศษเสี้ยวเดียวจะเหลือก็แต่ก้างปลาที่ไม่สามารถกินได้เท่านั้น เมื่อได้พักหายใจจากการแย่งกันกินเมื่อกี้ทุกคนก็ได้ที่เอ่ยถึงอาหารกันสักที ไม่อยากจะเชื่อหลงจีเงยหน้าก่อนจะตะโกนออกมา ดีที่โดยรอบนอกจากพวกเขาก็ไม่เหลือใครแล้วไม่งั้นมีหวังโดนมองด้วยสายตาแปลกๆแน่ๆมันอร่อยมาก มันอร่อยมากจริงๆแม้แต่ข้าวเปล่ายังอร่อยเป็นเพราะฉันหิวหรือเพราะฝีมือนายกันแน่เนี่ยก็หยาที่นั่งอยู่ริมสุดเอ่ยออกมาพร้อมกับกุมหัวตัวเองเอาไว้เขากินไปเยอะมากไม่รู้คืนนี้จะย่อยไหม เดี๋ยวต้องตื่นเช้ามาซ้อมหนักอีก ปกติทำอาหารบ่อยหรือซีฮันเคนตะถามออกมาอย่างใคร่อยากรู้ก่อนจะรอคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ สมองเผลอคิดไปว่าหากซีฮันไปเป็นเชฟยังไงก็ต้องรุ่งแน่ๆมาสายไอดอลก็ได้หรือจะไปทางอื่นก็เก่งไม่แพ้กันไม่รู้ว่าพระเจ้าคิดอะไรอยู่ตอนสร้างคนคนนี้ขึ้นมา บางทีอาจจะสร้างมนุษย์ต่างดาวแต่โยนไปผิดที่พลาดมาเกิดที่โลกมนุษย์แทนคนบ้าอะไรจะเก่งขนาดนี้ ก็ทำบ้างครับ ไม่น่าใช้คำว่าทำบ้างนะถ้าจะเก่งขนาดนี้อย่างน้อยก็ต้องทำบ่อยพอตัวแหละไม่รู้ว่าถ่อมตัวหรือเป็นแบบนั้นจริงๆซีฮันก็มีเรื่องให้เหนือความคาดหมายอยู่บ่อยๆนั่นแหละ